สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่ครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม มื้อนี้เอาบรรยากาศ ริมบ่อปลาโลมามาฝากด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นปลาโลมาว่าซั่นแต่มันเป็นปลาหยังให้ผมดอกว่า ตอนเฮ็ดก็ว่าเฮ็ดเป็นปลาโลมาล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าออกมามันได้ปลาเข็งมาซั่นก็จะว่า ออกมามันได้ปลาทูหน้างอมาซั่นโอ้ย อึดหลาย <laughs> ตอนนี้น้ำก็ลดเบิดครับ เมื่อท่านมีน้ำเติมคือว่าล่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเอ่อคลองชลประทานใหม่ เขาเจ้าเลยบ่ทันปล่อยน้ำครับผม น้ำก็เลยลดลงไปครับสิเหลืออยู่ประมาณความจุอยู่ประมาณจัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของบ่อแล้วครับผม อันนี้คือบ่อปลาโลมาของทางสวนสลิลทิพย์เฮ็ดไว้นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาเลาะเบิ่งต้นพร้าวพี่น้อง บักต้นพร้าวใกล้สิสามปีแล้วเดะนี่ ฮอดเดือนเมษายนนี่ก็สิสามปีมันคือส่ำนี้หนึ่งต้นพร้าวไป บักต้นพร้าวพื้นเขาเจ้าว่ามันคือใหญ่ล่ะสามสิสามปีออกจันแล้วของเจ้าของมึงดู <laughs> มีแมงจ๋อบ่ เดี๋ยวสิได้ มาเลาะ เบิ่งคักๆอยู่ครับว่ามีแมงจ๋อบ่มันเป็นจั่งใด มันต้องงามได้ส่ำนี้คือดินบ่ดีดินเจ้าของ มันก็เลยสู้ของเขาเจ้าบ่ได้ ต้นบักพร้าวในบริเวณขอบ เอ่อบ่อปลาโลมานี่ผมได้ลงไว้สิบต้นนะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้มันมีหนึ่งต้นนี้ สอง สองต้นนั่น สามต้นนั่น สี่ สี่ต้นแล้ว ห้า หก เจ็ด ปลูกไว้สิบ ยังอยู่เจ็ดต้นพี่น้อง แสดงว่าตายไปสามต้นครับผม นี่บักพร้าวเกือบสามปีพี่น้องเมษาก็ครบสามปี แต่ซ้ำนี่ล่ะ โอ้ย มันบ่เห็นฮอยแมงกินดอกพี่น้องแต่ว่ามันนั่ง สิเป็นในนำการดูแลแหละครับการดูแลบ่ดีน้ำบ่พอ ปุ๋ยฝุ่นบ่พอจังซี้เนาะมันก็เลยบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง บักม่วงครับอันนี้ลูกชายปลูกไว้เนาะเสริมกัน แล้วเราขอบบ่เริ่มออกดอกแล้วครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิติดบ่ ลูกชายว่าปีกายนี่ก็ออกดอกหลายอยู่แต่ว่าบ่ติดว่าซั่นว่า มันแล้งมันก็สิบ่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะฝนบ่ตกคือจั่งใดมันมันบ่ติด ปีกายออกคือกันดอกแต่ว่าบ่มีลูกติดว่าซั่น อันนี้ก็สิติดบ่แล้วบางรุ่นเหี่ยวเบิดล่ะ ลูกมันหล่นเบิดล่ะ อันนี้คือมะม่วง อันนี้มะพร้าวต้นที่สอง ย่างไปเบิ่งต้นนี้ดูบัดพี่น้อง และนี่ก็คือมะพร้าวอีกต้นมันก็ท่านได้ตัดหญ้าอยู่พี่น้องว่าแต่มาฮอด หญ้าเลยหกหญ้าเลยหลายอยู่ เดี๋ยว มื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่ล่ะซื้อน้ำมันมาแล้ว สิมาทำการตัดหญ้าออก จั่งค่อยสิเห็นคักๆ ต้นนี้ที่ผมเคย บอกว่ามันเป็นมะพร้าวอิหยังก้านมันคือเหลืองแท้ว่าซั่น บ่แม่นเป็นมะพร้าวเหลืองบ่ว่าซั่น แม่นอีหลีนี่พี่น้องมันเหลืองแต่ว่าคือมันสิเป็นนำมันบ่งามซื่อดอกมันเลยมันเลยเหลือง <laughs> มันบ่เขียว เป็นนำบ่อุดมสมบูรณ์บ่ โอ้ยบักพร้าวสามปีสวนพื้นเขาเจ้าสิได้กินหน่วยล่ะ ของเจ้าของล่ะ เป็นเบี้ยอยู่ สงสัยสิได้ลางานมาเบิ่งสวนล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ไหวละ ต้นไม้ข่อยบ่งาม <coughs> น้ำในสาก็บกเบิด คันเมษาเขาเจ้าเฮ็ดแล้วได้ปล่อยมาใส่ก็สิสิทันอยู่ดอกครับน้ำอยู่ในนี่ก็สิใส่ฮอดเมษาก็สิบ่บกดอกถึงบกก็มันบ่แห้งบ่ถึงกับแห้งเลยนะเพราะว่าน้ำน้ำใต้ดินมันก็ออกมาอยู่เพราะว่า ตอนที่ผมเจาะตอนที่ผมขุดใหม่ๆน่ะ ขุดไปนำพอไปฮอด จกไปฮอดหม้องอันน้ำซึมใต้ดินเหนียวน่ะ น้ำก็สิซึมออกมาเลยนะครับช่วงนั้น หลังจากที่เขาเจ้าขุดแล้วมันน้ำก็สิขึ้นมาประมาณจักห้าสิบหกสิบเซนอยู่นะ แสดงว่ามันมีน้ำซึมใต้อัน ดินซึมออกมาอยู่ ถึงว่าแห้งแล้งมันก็สิบ่แห้งเลยแต่ว่าสิลดลงไปหลายอยู่นั่นล่ะว่า บางว่าเมษาเขาเจ้าเฮ็ดคลองแล้วก็สิได้ปล่อยน้ำมาเติมนะพี่น้องเนาะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็นต้นที่สี่ ตัวนี้กันอย่างหน่อยก็มุยอีกละ มะพร้าวใครกันเลย มีแนวจ่อบ่มะพร้าวใครมันก็เป็นสิ มันห้อยอย่างจ่อนี่พี่น้องเอ้ย ฮะรุ่นสิได้มา เลาะเบิ่งกะคักว่ามัน มีแนวจ่อมันบ่ แต่ว่ามันก็ถอดยอดอยู่เด้ ถอดยอดขึ้นไปอยู่ก็แสดงว่ามันโอเคอยู่มั้ง มันยังออกยอดอยู่นี่พี่น้อง เขายังมียอดแทงยอดขึ้นไปอยู่แสดงว่าบ่แม่นดอกบ่ได้จ่อดอก นี่คือบักพร้าวน้ำหอมข้างทางสวนสลิลทิพย์ครับผม อู้อีกต้นหนึ่ง สองต้นทั้งพุ่นพี่น้อง เลาะไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้ เลาะไปชม มะพร้าวน้ำหอมฝั่งทางนู้น มันคว้างใส่ไก่ก็แห้งเบิดพี่น้อง คว้างใส่ไก่ก็บ่มีน้ำละ เหลือแต่หม่องมันเลิกๆอันนี้คือหม่องมันเลิกนี่ ตอนขุด บิ ตอนขุดน้ำก็สิออกนะครับช่วงนี้ ตอนขุดน้ำก็สิออกเพราะว่าหม่องนี้มันขุดบ่ได้ มันหิน เห็นบ่นี่มันเป็นหินซุมนั้นครับมันเป็นหินเละขุดลงบ่ได้ หม่องใดที่ขุดลงได้น้ำก็ออกครับผม แต่ว่าตอนนี้คิดว่าถึงมันถึงบ่ได้ปล่อยน้ำลง น้ำก็คือสิบ่เบิดดอกครับพี่น้อง มันดูดขึ้นไปใส่ก็ดูดใช้งานได้ครับแล้วมันก็สิซึมน้ำใต้ดินซึมออกมาอยู่นะ เพราะว่าบริเวณนี้มันพื้นที่มัน ชุ่มฉ่ำอยู่ ว่า ซุ่มทางเทิงพูน ทางเทิงทางพูนเขาเจ้าคลองพูนเขาเจ้ามีน้ำปล่อยเขาเจ้าเฮ็ดอ่า เขาเจ้าเฮ็ดนาปังอยู่นะ น้ำจากทางเทิงนั่นล่ะมันก็เลยซึมลงใต้ดินลงมามาหาของเฮาคิดว่า เพราะว่าน้ำของเฮามันก็เลยบ่แห้งครับผม นี่คือบ่อ ปลา มีหางปลาได้พี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหางปลาโลมาครับผม คุณครับต้นกล้วยโอ้ต้นกล้วยคนโอ้ย เว้าเรื่องต้นพร้าวยังสิมาไปต้นกล้วยเสียอยู่ไปก็ได้ <coughs> พาเดินชมบรรยากาศสวนครับ หืมมีต้นหยังนี่พี่น้อง ต้นมะงิ้วน้ำ ต้นมะงิ้วน้ำ ยานมันเบิด ปลูกไปกันจากต้นกันบ่ได้ปลูกหรอกมั้ง คิดว่าผู้ใดบุ เดี๋ยวว่าบุ้ยพวกว่าปลูกหรอกคิดว่ามันเกิดเองครับผม มันบ่ค่อยมีหรอกเด้ต้นมะงิ้วน้ำซุมื้อนี่ เบาบักเมืองไทยนี่มันบ่ค่อยมีหรอกเด้นี่ สิปลูกอนุรักษ์ไว้อยู่พี่น้อง <laughs> ดูคน <coughs> แม่นต้นมะงิ้วน้ำครับผม บ่ได้ปลูกดอกต้นนี้มันใหญ่ขึ้นมาเอง นี่อีกมะพร้าวต้นที่หก ต้นนี้ก็ สมบูรณ์สมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ในซ้ำนี่แหละที่ ของสวนสลิลทิพย์นี่ โอ้แต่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  มันแทมันแทงยอดอยู่แสดงว่าโอเคอยู่ บ่มีแมงจอดอกแต่ว่ามันก็ ปุ๋ยอาจสิบ่พอ น้ำบ่ถึงมันก็เลยใหญ่ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่อีกต้นหนึ่ง ยังคือใบแห้งสิเลยพี่น้องเข้าไป เป็นใบแห้งๆ ก้านเหลืองๆ ผู้ใดรู้ก็บอกนี่เลยพี่น้องเด้อเป็นน้ำหยัง แนะนำเขามาบอกนะครับผม แต่กะเขาส่งเงากะ เงาใหญ่อยู่เด้แหละพี่น้อง กำลังสิออกเงาใหญ่อยู่ บ่มีห้อยแมงดอกมันส่งบ่มีแมงจ๋อครับผม แต่ว่าก็ คือว่าล่ะที่อาจสิปุ๋ยบ่พอน้ำบ่พอ <laughs> ป่านี่บ่ได้ปลูกพี่น้อง ป่าหกอึ้งตึงนี่นี่บ่ได้ปลูกเกิดเองครับนี่ เป็นป่าหกอึ้งตึงอยู่นี่ไม่ได้ปลูกเลย เดี๋ยวจะได้มาจัดการตัดออกอยู่ครับถ้ามันหกเกินไปไรก็บ่ดี อันนี้ฟางได้สั่งเขามากองไว้ครับผมมันเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้ว ได้สั่งเขามาสามร้อยกว่า ดิจะได้เอาว่า เพื่อไว้จะห่มดินอยู่ ที่โครงการสิขยายการปลูกต้นไม้อยู่ครับ นี่ป่านี่บ่ได้ปลูกเนี่ยพี่น้องป่านี่มันใหญ่ขึ้นมาเองครับผม หกอึ้งตึงนี่นี่สิได้ตัดออกอยู่ มันหลายโพด <laughs> มันหกโพด <coughs> ฟาง จะมาไว้แต่ห่มดินสร้างเอามาสามร้อยก้อน นี่อีกต้นครับผม มะพร้าวน้ำหอมอีกต้นตัวนี้หน่อยก็มูเนาะพี่น้องเนาะสังเกตมึงละ วิ ตัวนี้เล็กกว่าเพื่อน เอาว่าตั้มบ่ตายเนาะ มันสิรอดได้กินหมากบ่บ่ สวนอยู่ข้างๆกันนี่กันครับผม ผมมาปีที่แล้ว กับต้นใหญ่ต้นงามเขาเจ้าได้เก็บหน่วย มาปีนี้เพิ่นเป็น หน่วยบ่มีจักต้นมันนี่ไหม คือมันก็จะปิดขายเบิดแล้วซั่นเด้ นี่เป็นน้ำดินพื้นที่แถวนี้มันสิปลูกบักพร้าวบ่งามบ่ซั่นเด้ <coughs> นี่คือต้นพร้าวของทางสวนสลิลทิพย์ครับผม แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้ เดี๋ยวเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีหยังมาฝากอีกนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ กับย่ำใบๆของสวนสลิลทิพย์ครับผม <laughs>